วิธีซักผ้าให้ทินกรจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แม่ต้อยเด้อจ้า กับ FC พี่หนิงทินกรค่ะ
<laughs> มาลัก
อันนี้นะคะเพิ่งเคยมาเฮ็ดแถลงค่ะ ซักชุดหมอลำค่ะเฮาก็รู้จักว่าซักแบบใดเนาะค่ะ อันนี้แม่ต้อยเพิ่นเป็นผู้หัดให้เนาะค่ะ วิธีซักค่ะ อันนี้ข้างในค่ะปกเสื้อที่ขัดอยู่นี่นะคะ ปกเสื้อเพิ่นค่ะ ขัดแต่ข้างในค่ะ ข้างนอกขัดบ่ได้ค่ะย่องเอา เพชรหลายๆเนาะค่ะ
ข้างนอกของนอกเป็นเพชร
เป็นเพชร
เป็นเพชรซักบ่ได้ค่ะ ต้องย่องมือเอา นี่คือวิธีการของแม่ต้อยค่ะ บ่ต้องไปซักแห้งยาก ซักแห้งกับมือเฮานี่ล่ะ
อันชุดหมอลำนี่ก็จะแข็งหย่อนอิหยังเนาะค่ะ ยังแข็งๆอยู่นี่
<laughs> แข็งอยู่ติ จักเป็นแข็งแข็งย้อนอีหยังติ ให้อีหล่าบ้านนาเป็นผู้ซักค่ะ แม่ต้อยเป็นผู้เบิ่ง
แม่ต้อยเพิ่นหัดให้ค่ะเพิ่นหัดงานให้ค่ะนี่ มาฝึกงานนำแม่ต้อยเนาะค่ะ
ข้างในเราก็จะเอาแปรงเอาหยังถู ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าข้างนอกมันเป็นเพชรเฮา อันนี้บ่ได้เฮาซักบ่ได้ เพชรหลายหลายมันจะบาดมือเฮาเนาะค่ะนี่ก็ เป็นวิธีซักแบบอีกแบบหนึ่งค่ะ ซักแล้วแล้วเฮาก็จะปีนออกแนวนี่ปีนตัวทั้งนอก ปีนทั้งในออกมาทั้งนอกทั้งนอกเข้าไปข้างในค่ะ เพราะว่าจังสีเฮาก็จะล้างแล้วเฮาก็จะเอาไปตากเลยเนาะค่ะเพราะเราบ่ได้ใส่เครื่องปั่นเครื่องอบเนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นเพชร
หม่องมันเปื้อนหลายก็ขัดออกเอาค่ะ
แม่นจ้ะ ของอีหลาคือข้าง ได้อยู่บ่
ฮะ
ได้บ่นี่
บ่ต้องกดออก
เอา บ่ได้
จังถ้าเอาผ้าบัดล่าง
โอ้ คันบ่กดออกมันบ่ได้แม่นบ่
แม่น
เฮาถูได้แต่เฉพาะข้างในเนาะค่ะ ข้างนอกเฮาถูออกบ่ได้ เพราะว่ามันคราบเพชรค่ะ ตัวนี้ เพชรหลายพี่น้องเพชรทั้งอันนอกพู้นน่ะ เหลี่ยมหยาบหยาบอยู่ ลักเพชรไปขายกันนะจักเม็ด <laughs> ลักไปขายกันนะจัก2 เม็ด เออ
เอาเทถิ่มหมดบัดนี้
เออ เทถิ่มเลย ชลุด ชลุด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 
ขั้นตอนสุดท้ายก็แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ นี่นะคะ
เปิดแล้ว เปิดแล้ว เอาตัวนั้นก็ได้มันจังซองห่อน้อยๆมันจังหอมดี นี่กรรไกรอยู่ในนี่กรรไกร แม่น
นี่คือขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะ ได้หลายอยู่
หมดเลย
หืม
หมดเลย
ได้หลายอยู่จ้ะ
ตั้งเสียหน้าแห้งใส่เทื่อละสองซอง
บ่ <laughs>
โอ้น้ำยาแบบยี่ห้อนี่หอมหอม
หอมเนาะ
เอาลงเลยเอาลงโลดล่ะ เฮาล้างแล้วแล้วเฮาแช่น้ำยามัน พอท่วมๆนี่ก็เอา นั่น บ่ได้ยากเด้วิธีการซักผ้าชุดเพชร คันเราไปจ้างซักทางนอกมัน
ตัวละแพง
ตัวละแพง
อืม
ส่วนมากแม่ต้อยก็มีแต่จะซักเอง บัดเวลาเราไป
ตัวข้างในนี่ก็ แพงอยู่ <laughs>
<laughs> ข้างในก็สิแพงแหน่จักหน่อยอยู่ดอก
<laughs>
ข้างนอกแพงข้างในก็ต้องแพงติ
จ้า นี่เนาะค่ะเราก็จะแช่ไว้จักหน่อยค่ะจั่งจะเอาไปตากเนาะค่ะ อันนี้คือแม่ต้อยบ่ปั่นแม่นบ่จ้ะนี่
บ่จ้าตัวนั้นบ่ปั่น
อันนี้คือเนาะค่ะอันชุดเพชรชุดหมอลำนี่คือแม่ต้อยเพิ่นจะบ่ปั่นให้เนาะค่ะคือเพิ่นถนอมถนอมเพชรถนอมชุดเนาะค่ะ
นี่จะปั่นแต่ตัวนี้
เดี๋ยวแช่ให้แล้วก็เพิ่นได้เบิ่งคราวหนึ่งเนาะค่ะจั่งจะเอาไปตาก
แม่ต้อยสิมักซักผ้าเครื่องนี้ค่ะพี่น้องเพราะว่ามันจั่งปั่นได้แล้วก็มันก็หอม ตัวนี้ก็จะเป็นกางเกง เป็นเสื้อ เราซักตัวนี้ได้ค่ะตัวใดที่มันบ่มีเพชรเราก็ซักตัวนี้ได้ เอาแบตอีหล่าหมดบ่
บ่
บ่
เอาจับตากกันปิดคลิปไว้ ตากแล้วปิดคลิปไว้ ค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะน้าต้อยแม่ต้อยเพิ่นก็ ปั่นผ้าแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ
ปูอันนี้ ตากมันดีกว่ามันผ้าบางๆนั่นดอก วังหนึ่งหันตากเสื้อเงินล้านบัดนี้สิตากกางเกงเงินล้าน <laughs> เงินแสน
เงินแสน อันนี้ก็เสื้อเงินล้านคือกันเด้อค่ะนี่
ตัวนี้ก็เสื้อเงินล้าน
เพิ่นใส่ขึ้นเวทีอยู่ค่ะนี่เสื้อยีนตัวนี้เนาะค่ะ เห็นพี่หนิงเพิ่นใส่ขึ้นเวทีอยู่ค่ะ
แม่น อันนี้ก็เสื้อเงินล้าน
<laughs>
ตากนำกันก่อนเสื้อเงินล้านนี่
อืม
หอมอบอวน นี่ก็จะเป็นกางเกงค่ะกางเกงขาดแต่ว่าขาดเงินแสนค่ะ เกงเงินแสนเลยพี่น้อง ขาด เอามาประจาน <laughs> ประจานกางเกง
<laughs>
<laughs> บ่แม่นประจานกางเกงย่องกางเกงย่องกางเกงเมื่อละเด้อทินกรเด้อเบิ่งเอาเด้อนี่กางเกงเงินแสนไผนี่
ค่ะ
ลักซักนะ
<chuckles>
200,000 พุ่นเด้พี่น้อง นี่100,000ค่ะ
<chuckles>
กางเกงสองตัวก็200,000ล่ะนี่ <laughs> ทินกรได้ฟัง ทินกรหมอลำทินกรได้ฟังคือสิหัวขวนเฮาเนาะ เว้าเศร้าว่าเศร้าบ่ไปนะเสียเงินล้านกางเกงเงินแสน <laughs>
อืม
ด้าบ่มีติปให้จักหน่อยแหน่บ่ทินกรเด้ย <laughs> บัดสุดท้ายนะ
<laughs> จ้า คุณค่ะ ปอกหมอนขางพี่นิ้งค่ะคุณ ปอกหมอนขางไว้ถ้ากอดนอนค่ะนั่น
บอก
<laughs>
ใครอยากได้มากอดดิ ค่ะ มันนี่ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะก็ยังอยู่ชุดเก่าอยู่ก็เฮ็ดให้มันแล้วๆไปเนาะค่ะโอ้ยพี่ เงินล้านอีหล่าบ้านนา กางเกงเงินกางเกงเงินแสนแม่นเฮ็ดต่อย ค่ะก็สำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็จะเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งคลิปแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาของแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะก็คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า